ครับเอาครับสวัสดีพ่อแม่พี่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องส่งชาแนลครับ เช้านี้ก็เช่นเดิมครับมาติดตามกิจวัตรกิจนิมนต์หลวงปู่สุขยโสธโรนะครับเนาะมาทำภัตตาหารถวายหลวงปู่ครับ ตอนนี้หลวงปู่ก็ ไปที่กุฏินะครับ หลวงปู่ก็คงจะ ไป สวดมนต์นะครับไป ทำพิธีนะครับ เสกนะครับเป็นผ้ายันเป็น ด้ายมงคลนะครับเอาไว้ รับญาติโยมนะครับที่จะมากราบนะครับเนาะมาหาหลวงปู่ครับ ช่วงเวลา9 โมงกว่าๆนะครับก็จะได้มารับภัตตาหารนะครับ ก็เป็นกิจวัตรของหลวงปู่เป็นประจำนะครับถ้ามีงานกิจนิมนต์นะครับ หลวงปู่ทำวัดเสร็จนะครับก็จะ เดินทางนะครับไป งานต่างๆนะครับ ครับก็ได้แม่ครัวมา คอยทำ ภัตตาหารนะครับเนาะ เช่นเดิมครับ ประกอบอาหารนะครับ ถวายหลวงปู่นะครับก็จะต้องใช้เตา เป็นเตาฟืนเตาถ่านนะครับหลวงปู่ไม่เน้นเตาแก๊สนะครับเนาะ ญาติโยมจะ ซื้อเตาแก๊สนะครับมาถวายนะครับหลวงปู่ก็ บอกไม่เอานะครับเนาะ หลวงปู่ใช้แบบเตาถ่านเตาฟืนนะครับเนาะ ญาติโยมก็หาฟืนมา เอาไว้นะครับนี่ ช่วงนี้ก็ร้อนกิ่ง ไทรนะครับ ที่มันปกคลุมนะครับเนาะครับ ญาติโยมมาถวาย น้ำนะครับมาถวายสังฆทานนะครับก็เก็บรวบรวมนะครับไว้ งานแสดงมุทิตาจิตนะครับวันที่15กันยานะครับเดือนหน้านะครับเนาะ งานวันเกิด หลวงปู่แล้วนะครับเนาะ ครบรอบ88ปีนะครับเนาะแล้วก็ หลวงปู่ก็จะย่าง89แล้วนะครับ 15 กันยานะครับ เป็นวัน แสดงมุทิตาจิตเป็นวันเกิดหลวงปู่สุขยะโสธโรนะครับเนาะลูกศิษย์ลูกหาก็จะมา ร่วมพิธีนะครับ ก็จะมีเจ้าภาพโรงทานนะครับ จากทั่วสารทิศนะครับ มา ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับคอยต้อนรับนะครับ ศิษยานุศิษย์นะครับญาติโยมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่จะมา ในวันนั้นนะครับเนาะ ก็เรียนเชิญนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับ FC ช่องทรงชาแนลนะครับเนาะก็มากราบหลวงปู่ได้นะครับเนาะ ช่วงนี้หลวงปู่ก็ไป ทำวัดสวดมนต์นะครับ ที่กุฏินะครับเนาะหลังจากช่วงเช้าก็ ท่าน น่าจะ ทำแล้วบางส่วนนะครับ ช่วง เช้าอย่างนี้นะครับ ช่วงที่ ยังรอญาติโยมนะครับ ก็จะ ทำพิธี ปลุกเสกเป็นด้ายมงคลนะครับ เป็นผ้ายันบ้างนะครับ ช่วงเช้านะครับเนาะ หลวงปู่มาก่อไฟนะครับ รอญาติโยม <laughs> รอลูกหลานนะครับ ที่มาทำภัตตาหารนะครับหลวงปู่นะครับ เป็นคนมาก่อไฟให้นะครับเนาะ แม่ครัวก็เตรียมทำ อาหารครับ ญาติโยมนะครับ สางกิ่ง ใส่นะครับ นี่ครับฝนตกบ่อยนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ นี่ที่ ด้านข้างวัดนะครับเนาะ เจ้าของแปลงนะครับ ไถ3 รอบนะครับ จากปลูกมันนะครับ2 ครั้งนะครับ ไม่งอกนะครับ มันงอกไม่เยอะนะครับนกก็ไถทำใหม่นะครับนี่ ตอนนี้ข้าวโพดนะครับ ลงข้าวโพด น่าจะโอเคแล้วครับสบ จังหวะฝน ลงนะครับเนาะฝนตกบ่อยนะครับเนาะข้าวโพด กำลังงามนะครับเนาะ อยู่ด้านข้างวัดนะครับเนาะ เจ้าของแปลงน่าจะยิ้มออก <laughs> หลายรอบนะครับ ปลูกมันไม่งอกครับเนาะ หลายๆพื้นที่นะครับ ก็น่าจะเห็ดนะครับ ก็น่าจะ งอก นะครับ ผัก นะครับเป็นฟักทองนะครับนี่ <laughs> มะละกอ กำลังงอก <laughs> มันงอกขึ้นเองนะครับ หลายพื้นที่นะครับเห็ดน่าจะงอกนะครับเนื่องจากฝนตกชุกนะครับเนาะทุกวัน นะครับเนาะ ว่าจะลงไปหาอยู่เนี่ยเนาะ จะเจอบ่เนาะ พื้นที่ก็ น่าจะแฉะหน่อยนะครับเนื่องจากฝนลงนะครับ ครับ ว่าน่าจะเป็นนั่งเก้าอี้นะครับเนาะ ช่วงเช้าอากาศเย็นสบายนะครับเนาะ แดด เริ่ม นะครับ ส่องแสงจ้า เมื่อคืนเป็นยังไงครับพ่อแม่ FC นะครับได้ติดตาม สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากตั้งเวทีนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ทดลองระบบแสงสีเสียงนะครับแล้วก็ ซ้อม เหมือนแสดงจริงนะครับเนาะ เข้าไปดูให้กำลังใจโอ้ วันนี้นะครับอีกหนึ่งวัน นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ31นะครับเป็นวันเปิดวงอย่างเป็นทางการนะครับเนาะ ก็พ่อแม่ FC นะครับเข้าไป ที่ เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทักไปนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ129 บาท นะครับตามที่แอดมิน มาหานะครับ ได้แจ้งนะครับเนาะครับ ก็ ที่ดูนะครับก็ปลอดฝนนะครับเมื่อคืนนะครับเนาะที่ดูก็ปลอดฝนนะครับเนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็ได้ซ้อมอย่างเต็มที่นะครับเนาะ เมื่อคืน ระบบแสงสีเสียงนะครับ อลังการงานสร้างนะครับเนาะ ผู้บริหารนะครับ ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับบอสโจยมนินทร์นะครับ เฮียหน่อยนะครับเนาะจาก M150 ครับ ครับสำหรับคลิปนี้อะไรนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับทางช่องให้กำลังใจนะครับคอมเมนต์คุยกันนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ